ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Swift Review Car ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ที่ทันสมัยที่สุดครบถ้วน เรื่องสมรรถนะฟีเจอร์ และดีไซน์ใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกถ้าคุณเป็นคนรักรถ หรือกำลังมองหารถคันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์แชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อสนับสนุนเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิว Mitsubishi Pajero Sport 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยรถ SUV ขนาดกลางที่ผสมผสานความแข็งแกร่งของรถออฟโรดเข้ากับความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เริ่มที่ดีไซน์ภายนอก Pajero Sport 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ ให้ดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัยมากยิ่งขึ้น หน้ารถมีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ ให้ดูแข็งแรง พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียว ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมล้ออลลอยลายใหม่ เพิ่มความสปอร์ตตัวถังด้านข้างมีเส้นสายที่ดูปราดเปรียวมากขึ้นด้านท้ายรถก็มีการปรับเล็กน้อยให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น โดยรวมแล้วรถคันนี้ยังคง ภาพลักษณ์ของ SUV ที่พร้อมลุยแต่เพิ่มความหรูหรา และสปอร์ตเข้าไปอีกระดับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ Pajero Sport 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2 4 ลิตรมิเวกที่ให้กำลังประมาณ 181 แรงม้า และแรงบิด 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ให้การขับขี่ที่นุ่มนวล และตอบสนองดีเยี่ยม พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD2 ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนเพิ่มความมั่นใจในการขับบนทางลุย หรือทางลาดชัน ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบปีกนกคู่และด้านหลังแบบมัลติลิง ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระการควบคุมรถถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของรถในกลุ่มนี้แม้อาจไม่คล่องตัวเท่ารถเก๋งแต่ก็มีความมั่นคงและปลอดภัย ภายในห้องโดยสาร Pajero Sport 2026 ถูกออกแบบ ให้หรูหรามากขึ้นด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางในตัวและชุดเครื่องเสียง ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ หน้าจอแสดงผลคนขับแบบดิจิทัล ถูกอัปเกรด ให้ชัดเจนและใช้งานง่ายขึ้นที่นั่งหุ้มหนังวัสดุภายในแบบนุ่มพื้นที่ภายในกว้างขวาง และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความหรูหราและสะดวกสบาย ห้องโดยสารแบบ 3 แถว 7 ที่นั่งยังเป็นจุดเด่นของ Pajero Sport โดยมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารทั้งครอบครัว และสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มีช่องแอร์สำหรับทุกแถวปรับอุณหภูมิแยกด้านหลังพร้อมช่อง USB หลายจุดและช่องเก็บของรอบคันเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยของรุ่น 2026 ได้รับการอัปเกรด ด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่น ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอยหลัง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถรอบคันถุงลมนิรภัยครบถ้วนเพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทาง ในด้านความประหยัดน้ำมัน Pajero Sport ยังคงทำได้ดี โดยเฉลี่ยประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนน และลักษณะการขับขี่ถือว่าเป็นรถ SUV ดีเซลที่ประหยัดและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยรวมแล้ว Mitsubishi Pajero Sport 2026 ยังคงความเป็นรถ SUV ที่น่าเชื่อถือแข็งแกร่ง และอเนกประสงค์เหมาะทั้งใช้งานในเมือง และขับออกต่างจังหวัดจุดเด่นคือความสมดุลระหว่างสมรรถนะความสะดวกสบาย และฟีเจอร์ความปลอดภัยทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV 7 ที่นั่งในปีนี้ จบการรีวิววันนี้แล้วครับ ใครที่สนใจ Pajero Sport รุ่นนี้คิดเห็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปเลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Swift Review Car ของเรากดไลค์แชร์คลิป